ตอนนี้ครับขบวน สองห้าสี่ นะผมกำลังจะเข้า มาจอดในชานชาลารางที่หนึ่งของสถานีนครชัยศรีนะครับ เมื่อกี้ได้ข่าวจากนายสถานีผมได้ว่าได้ข่าวว่า รถจาก อัลสตอมนะผมของ ขบวน สองห้าสี่ นะครับ เครื่องยนต์ดับ ที่สถานีรถไฟท่าแฉลมนะครับ แล้วก็ต้อง ซ่อม ลงพนักงานก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เครื่องยนต์ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ เข้ามาจอดที่ชานชาลารางที่หนึ่งของ สถานีนครชัยศรีนะครับผม